เพราะว่าเรานิสัยดีนะครับ จากที่เคยสัมผัสมาเอาอีกแล้ว พ่อใหญ่ปวดหัวรุนแรง
ปวดหัวได้เนี่ย
ปวดหัวครับ
ปวดหัวแห้ง
เห็ดอยากให้น้ำมันเขาไหลเนาะพ่อใหญ่เอาให้หมด เอาออกให้หมด
น้ำมันเพิ่นกำลังย่อยสิครับ เขาปวดหัวแห้งหน่อยก็ยังสิแหละครับ
แม่นครับ
เขาเช้าน้ำมันเอา
สวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวพามาเยี่ยมมารับชม พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับอาการตกมันเป็น แบบใด อาการแบบ น้ำมันยังหย่อยแห้งหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไอ้พ่อใหญ่สีดอคำแสนนี่เวลาตกมันแล้วน้ำมันแบบไหลออกเป็นคุนะครับเหมือนกับที่มาถ่ายแรกๆตอนนี้ตาอิมเราก็ เอาหญ้าเดี๋ยวมาให้เขานะครับเดี๋ยวผมย่างมาเบิ่งก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเขาจะนิสัยดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับ สีดอคำแสน เนาะมาถึงเวลาพอดีครับ บ่ทันมีอาหารเลยอู้ อู้ขาคือเปียกแห้งแท้ อู้อู้ อู้พี่น้องเอ้ยถ้าเห็นแบบไกลๆนะครับนะ ครับขาเปียกหมดเลยนะครับนะ น้ำมันนะครับนั่นที่เห็นน่ะมีแต่น้ำมันห้อยน้ำมันนะครับนะ สุดยอดอีหลี อู้
มืดบ่มืดบ่
มืดแน่อยู่
มืดเลยนี่ มาจะเป็นยังไงกับพอดีแล้วบ่ได้มา
อู้น้ำมันเขาคือคักแท้
ฮะ
น้ำมันเขาคือไหลคักแท้
ไหล ไหลบ่
อู้อู้ไหลแห้งอีหลีเบิ่ง
ยามขึ้นไหลกว่านี้
บ่
ยามเว้นมันสิหยุดประมาณ9 โมงนี่หยุดไหล มันสิแห้งมันค่อยหยุดแต่ว่าค่ำมาปุ๊บไหลเลย
เบิ่ง เดือนหนึ่งแล้วยังนี่
โอ้เดือนกว่าเลย
เดือนกว่าแล้ว น้ำมันแม่ สุดยอดเดี๋ยวหาแสงให้ดีก่อนนะครับ แสงนี่มืด
อยู่ทางพุ่นเลย
น่าจะมุมนี่เหมือนเดิมนะครับ อู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สุด ใจเย็นนะพ่อใหญ่ใจเย็น อ้าวนิ่งนิ่งนิ่ง เห็ดเหมือนกับสร้างมาตกมันเลยผมนี่นี่ เออพ่อใหญ่หงุดหงิดแล้วพ่อใหญ่หงุดหงิด เออ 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 ปวดหัวขั้นรุนแรง ตาโตเลยหมาแลนมา
มากับเฮ็ดงานคือกัน
อ๋อเฮ็ดงานอยู่ไสตาอิม
นี่ครับงานอยู่นี่แหล้วพ่อได้กินยาขึ้นนะ ยามันสิหมดแล้ว
ครับ
เลยสิได้พ่อเพิ่นได้กินยาเพิ่น
อยู่ไกลเหมือนกับสร้างบ่ตกมันไปเลยนะผมตอนนี้
ดอก
เพราะว่าเรานิสัยดีนะครับจากที่เคยสัมผัสมาเอาอีกแล้ว พ่อใหญ่ปวดหัวรุนแรง
ปวดหัวได้เลย
ปวดหัวครับ
ปวดหัวแห้ง
เฮ็ดอยากให้น้ำมันเขาไหลเนาะ
เดี๋ยวครับน้ำมันข้างล่างช่วงล่าง
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง หนักมากตกแรงหนักมาก หนักสุดๆโดนกล่องผมก็มี เอา หมุน หมุน นี่นะครับถึงเห็ดโล่งไง นะครับเพราะว่าเขาเป็นสร้างตัวใหญ่เบิ่งน้ำมันไหลโจกๆเลย พ่อใหญ่หงุดหงิด พ่อใหญ่หงุดหงิดมาก นี่แหละครับมามื้อนี้พึ่งแบบ เห็นเราแบบหงุดหงิดแห้งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้บ่ค่อยไหลเห็นนายอิมแล้วบอกว่าประมาณตอนกลางคืนนะครับน้ำมันเขาจะไหลแห้งกว่านี้อีก
ช่วงกำลังกินหญ้า ช่วงบ่ได้กินหรอก
มี
ช่วงเพิ่นกำลังกินเลยกินอาหาร
ผมพยายามหาแสงให้นะครับเพราะว่าเขามาตอนนี้ก็มืด เขามีลังเล มาหาผมนิดนึง
เอา
ต้องอยู่ซื้อซะแล้วขออยู่ซื้อนะครับนี่ พ่อใหญ่ตกมันหนักมาก เพิ่งเห็นจะๆนี่แหละครับแบบเล่าแบบ หงุดหงิดขนาดนี้นะครับ
บางเชือกเขาไปได้ครับ
โอ้ยเข้าบ่ได้เลยเหรอครับ
ครับเรียบร้อยเลยเนี่ย
แม้กระทั่งผมนี่มานั่งอยู่ไกลขนาดนี้ยังบ่ได้นะ
บ่ได้หรอก
แม่นครับกระโดดใส่แล้ว
โอ้ยสูทำนี่เวียงมาทีเดียวครับ
แม่น โซ่แค่นี้นี่อย่าคิดว่าใหญ่นะครับ <laughs> บอกไว้ได้คำเดียว
อันนี้เลยครับ
เอาบ่อยู่นะครับยิ่งสีดออีกต่างหาก
ดีใจดีอยู่นี่
แม่นครับยิ่งเป็นสีดอแห่งแต่ยิ่งพละกำลังเขาหลายกว่านะครับ
กำลังมหาศาลนะครับ
เบิ่งไอ้โอ้ยภาพมืดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับบ่อยากขยับเพราะว่าบ่อยากเป็นที่สนใจให้ กับช้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
เออพี่
ตื่นนะครับ เบิ่งเห็นบ่ครับหมาเขามาเขาตื่นเลยดวงตาเบิ่งครับ เบิ่งดวงตาตื่นเลย หมาเขามาตาโตเลยครับเห็นบ่ โอ้มืด
เอาพี่
มืดคักเลย
ออก
นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่
ออก
สีดอคำแสนกับอาการตกมัน
ไป
ขั้นรุนแรงเลย
ครับบ่ต้องไปงานสั่งไปบ่ได้นำเพิ่นครับพวกหาเงินหาทองก็บ่ได้ เพิ่นก็ช่วงเพิ่นตกมันเนาะครับ
แม่นครับ
ไปไสบ่ได้
อยาก เรื่องอยากไปก็อยากไปอยู่เนาะ
อยากไปอยู่ครับนี่
เพราะว่าบ่แม่น
อยากไปหาเงินหาทอง
เพราะว่าบ่แม่นสร้าง
มันตกมันก็มันสร้างหลายต่อหลายมันก็อันตราย
แม่นครับสร้างหลายอันตราย
อันตรายครับมันบ่คุ้ม
บ่คุ้มแล้วเฮ็ดหยังมาเดี๋ยวยากอีก
เพราะว่าช้างมันสิไปแล้วมันเปลี่ยนทันทีเลยครับ
แม่นครับ
มันสิเปลี่ยนนิสัยเลยครับว่าโอ้หลายเชือกมันหลาย
เห็นหมู่หลายก็เนาะ
หมู่หลายก็ไปอีกอย่างครับ
ครับ แต่อย่างหนึ่งก็เราตกมันนะครับ
ตกมันครับบ่ตกมันก็
อยากไปคือว่าเราบ่ได้มีงานเนาะตาเนาะไอ้หน้าเนาะ บ่ได้มามีงานคือเขาเนาะ
ครับบ่มีงาน
บ่ได้เข้าโครงการอันใดกับเขานะครับ
โอ้ยทาแล้วทาอีกแล้วครับ
คือสิยากครับสร้าง300กว่าโตแล้วบัดตานี้ ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว บ่แม่นน้อยๆนะครับสร้างที่ตกงาน
เพิ่นสิกินแต่ช่วงกลางคืนครับหญ้า
อ๋อ
กลางวันก็ เขาหูว่าเจ้าของลำบากนะมั้งเขากลางคืนก็สิกินทางเดียวอย่างเดียวครับ กลางวัน
ตอนคืนกับตอนกลางวันอันใดครับตกแฮงกว่ากันครับ
กลางคืนครับ
กลางคืน
ครับ
โอ้
กลางคืนนี่แห้งคักเลยครับ
บ่
ไหลจากนี่2 3 4 5 ทุ่มนี่อู้เต็มเลยครับน้ำ
เปียกหายกว่าน้ำเนาะ
เปียกหมดครับเห็นบ่ผมเฮ็ดเป็นพูนไว้มันโน่นให้มันสโลปให้มันไหลออก
เออ อ๋อเปียกเหมือนกับน้ำเลยนะครับนั่น
แถวนี้เพิ่นก็ขุดเบิดแล้วครับโยนหินโยนทรายเพราะว่ายุ่งหลาย
แม่นแล้วครับ
เพิ่นเอาดินเขาในรัง ก็ตกมันทุกนี้ก็จักทีโดนบ่โดนครับก็บ่ยุบง่ายเลย
ยิ่งหนาไปเรื่อย
โอ้หนาไปเลยครับ
อีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็
ยิ่งหนาไปเรื่อยนะ
หนังยนต์ๆนี่ครับก็มาสังเกตเบิ่งกลางคืนนี่ก็ เต็งตึงเลย โอ้อำนาจกว่านี้ครับมันโอ้ใหญ่แห้ง
บ่
ครับเขาเป็นตาย่านอยู่ครับช่วงมัน
เบิ่งนะครับเบิ่งโหนก
เต็ง
เขายังไหลอยู่เลยนะครับ ออกทั้งโหนกออกทั้งข้างล่างนะครับ
ครับ
เกือบ2 เดือนยังเดือนกว่าๆเดือนกว่านะครับ
เดือนกว่าครับเดือนกว่า
แต่
สิ้นเดือนนี้แหละก็ได้2 เดือน
สีดอพ่อใหญ่สีดอคำแสนนี่ประมาณ3 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ปีที่แล้ว3 เดือนครึ่งครับ3
ครับ
เดือน
ครับปีนี้
3 เดือนเต็มแล้วครับแต่ว่าอีก15 มื้อค่อยเขาจับได้
ปีนี้ต้องรอเบิ่งว่าสิจักเดือน
หลักของคน
นะครับต้องรอรับชมกันว่าจะจักเดือนกัน
รอเบิ่งว่าเดือนนี้ที่ดูแลนี่ความดูแลนี่สิโดนทำใดก็บ่ฮู้
ฮะ มัน
ปีที่แล้วก็ประมาณ
ตาโตอยู่ น้ำมันยังไหลอยู่นะครับนะ
ไหล
เปียกเต็มเลยนะ นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชม
น้ำไหลแห้งครับ
พ่อใหญ่สีดอคำแสนก็ได้เห็นมื้อนี้เขา งุนงิดแห้งนะครับแบบ <laughs> จับ ไอ้ ต้น เสียงเขี้ยวอะ ตาโตครับมองผมเลย มองผมตลอดเลยกลางหูแล้ว อย่ากางหูดิพ่อใหญ่ เออ นั่นละ เพราะว่าผมยืนไงครับ ก็เลยเขาสนไอ้นี่นะครับ เขาแบบมองผมนะ
ก็ได้ ถ้าว่าหูพึบพับพึบพับนี่ก็เข้าหาได้ครับ
แม่นอยู่
เข้าไปใกล้ๆได้ครับ
แต่ถ้าหูก้างเราก็ต้องระวังนิดหน่อย
บ่ได้ครับ
หูก้างเราก็ต้องระวังนิดนึง
แต่ที่นี่ก็นิสัยว่าดีครับอยู่ครับ
เอาอีกแล้วพ่อใหญ่ จัดไปพ่อใหญ่เอาให้หมด เอาออกให้หมด
น้ำมันเพิ่นกำลังย่อยทีละครับ เขาปวดหัวหน่อยก็ยังทีละครับ
แม่นครับ
เขาจะเอาน้ำมันออก ยิ่งหลายยิ่งหลายยิ่งดีครับ
จัดเต็ม เอาออกให้หมด พัง
ไอ้เป้ออกเป้
เออ
ไอ้เป้ออก
เศษหญ้าปลิวเต็มเลยนะครับ
ปวดหัวนี่ทีละปวดหัวยามันตอน
ปาบ
ตลอดเวลาแหละครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยคือน้ำไหลจอก
แม่นอยู่ครับ พ่อใหญ่ตกมันขั้นรุนแรงแล้ว เอาไม่อยู่แล้ว อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว <laughs> มุ่นเมิด เอา หารเสริม จับ บ่สน ปวดหัวอยู่ตอนนี้ ปวดหัวนะครับ เป็นอาการที่ปวดหัวน้ำมันบ่ไหล แต่เรื่องกินก็กินระวังเหมือนเดิม
กินก็หมดอยู่ครับ แต่ว่าให้เพิ่นเป็น บ่ให้เพิ่นหลายนะ
ของหวานมาแล้วพ่อใหญ่ ของหวานมาแล้ว ไอ้นี่ก็ซอยเรื่องตกมันเหมือนกันแม่นบ่ครับ
ครับ มันเย็นครับ ไหลออกเลย ถ้าว่าสังเกตเบิ่งว่า ถ้ามันเย็นปุ๊บ สิเสริมอาหารให้เย็นๆ ให้ ตัวนี้ซอยได้อยู่
แม่นครับ ผมก็เคยสืบถามเขามา
ปีที่แล้วก็ของเพิ่นนี่แหละครับ นี่ อึออกมาก็ปลูกของเพิ่นนี่เต็มหน่วยเต็มหน่วยหลาย
แม่นอยู่ครับ
แบ่งเพิ่นกินเบิดเลย เหลือหลายหน่วยอยู่
เก็บกินแล้ว
ก็ยังใหญ่ยังอ้วนคือเก่า
แม่นครับ อ้วนหนาคือเก่าเนาะ
ครับ มันบ่ยุบนี่
เหมือนกับช้างบ่ตก เหมือนกับช้างบ่ตกมันนะครับ แต่ถึงสิมีอาการแบบนี้ แต่ก็อยู่ในความดูแลของควาญนะครับ
แสดงว่าดูแลดี
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ผมบ่กล้าเข้าใกล้ขนาดนี้นะครับ
บ่ได้เลยแหละ
นี่แบบว่าผม
100 ตัวอะ สิมีอยู่สองตัวคือสามตัว
ฮะ นี่เพราะว่าผมก็มาดุแล้วก็มาบ่อยแล้วครับ ก็เลยแบบ อยากจะคุ้นกับเขาแหน่จักนิดนึงนะครับ ก็เลยเข้าใกล้ได้นะครับ มื้อนี้นี่แหละครับก็พามาเยี่ยมมารับชมเบิ่งพ่อใหญ่สีดอคำแสนกับอาการตกมันขั้นรุนแรงนะครับเพิ่งมาเห็นว่าเขาสุดยอดนะครับ
ทำน้ำนี่แหละมันกำลังตกมัน
ตามที่ ตามที่ภาพพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละครับ เศษอาหารนี่ปลิวว่อนปลิวว่อนเลยนะครับ
ย่อย
ไอ้เห็นบักฟักบักแฟงนี่ครับเพื่อป้องกันไอ้แบบ ไอ้
ครับพวกน้ำมันออกครับ
ขับน้ำมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นผลดีต่อช้างนะครับ
บางเชือกก็กินบ่ได้มันแล้วแต่บางเชือกครับบางเชือกก็กินออกดี แต่บางเชือกเขาก็กินบ่ได้ แต่ว่าแก้หน้าร้อนนี่แก้ฮ้อนในได้เลยครับ หน้าร้อนๆกินตัวนี้ดีที่สุดเลยมันจะเย็น
นิ่งนิ่งแล้วสุขุมแล้ว <laughs> โอเคครับผมมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนกับอาการตกมันขั้นรุนแรงนะครับเดี๋ยวต้องรอรับชมกันว่าจะนาน 3 เดือนอย่างที่ว่าหรือจะนานขนาดนั้น กว่านั้นก็ต้องรอรับชมกันนะครับ
ทุกปีก็3 เดือน
ทุกปีก็3 เดือนนะครับพานอิ่มแล้วก็บอกแต่ปีนี้ก็ต้องรอรับชมกัน
ปีนี้ได้ดูแลเองเลยครับช่วงนี้
ครับ
ดูแลจนชั่วโมง เศร้าหน่อย
โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม